ตอนจบทั้ง 5 แบบของ Silent Hill F ซึ่งแต่ละแบบจะสะท้อนการตัดสินใจของฮินาโกะและผู้เล่น Coming Home to Roost ฮินาโกะจะถูกครอบงำโดยยาแคปซูล ที่ใช้มาตั้งแต่ต้นเกม ยานี้มีผลข้างเคียงที่รุนแรงต่อจิตใจ ส่งผลให้เธอมีอาการทางจิต และกลายเป็นผู้ก่อเหตุร้ายในงานแต่งของตัวเอง และเสียชีวิตลง Fox Wedding ฮินาโกะจะยอมรับชะตากรรม และแต่งงานกับหน้ากากจิ้งจอก ยอมเสียตัวตนและเพื่อน เพื่อเป็นภรรยาในอุดมคติ แม้จะรู้ว่าการแต่งงานครั้งนี้ไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการอย่างแท้จริง The Fox Weds Is It Tail ฮินาโกะปฏิเสธการแต่งงานและเลือกจะใช้ชีวิตตามความปรารถนาของตัวเอง เธอต้องเผชิญหน้ากับหน้ากากจิ้งจอก ยืนหยัดตัวตนของตัวเอง และเมื่อฮินาโกะสามารถเอาชนะมาได้ เมืองเอบิสึกาโอกะก็ล่มสลาย เธอเดินออกมาจากเมืองด้วยความสงบ แต่เธอก็ได้กลับมาเป็นตัวเองอย่างแท้จริง เอบิสึกาโอกะ in Silent ในเส้นทางนี้ฮินาโกะจะสามารถแก้ไขปริศนาได้ทั้งหมด เธอค้นพบว่าพลังลึกลับที่อยู่ในตัวเธอ ไม่ใช่คำสาปหรือสิ่งชั่วร้าย แต่เป็นพลังที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ซึ่งมีทั้งด้านมืดและด้านสว่าง การเข้าใจต้นกำเนิดของพลังทำให้ฮินาโกะสามารถควบคุมมันได้อย่างแท้จริง ที่สำคัญที่สุดคือฮินาโกะได้เผชิญหน้ากับตัวตนอีกด้านหนึ่งของเธอ ตัวตนที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความโกรธ และความกลัว ซึ่งเคยถูกกดทับไว้ในส่วนลึกของจิตใจเธอ การเผชิญหน้าและการปรับความเข้าใจระหว่างสองตัวตนนี้ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เธอหลุดพ้นจากพันธนาการทางจิตใจ เมืองเอบิสึกาโอกะยังคงอยู่ แต่เงามืดที่เคยปกคลุมเมืองได้จางหายไป ฮินาโกะไม่จำเป็นต้องหนีอีกต่อไป เธอสามารถอยู่กับอดีตได้อย่างสงบ และเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยความเข้าใจในตัวเองอย่างแท้จริง ฉากนี้จะเป็นเหมือน Easter egg ที่ทีมงานพยายามจะใส่มุกตลกเข้ามา ฮินาโกะคือผู้ถูกเลือกจากกาแล็กซี่ และจะต้องเดินทางไปยังดาวเคราะห์แห่งความสุข ทิ้งเมืองเอบิสึกาโอกะไว้เบื้องหลัง พร้อมกับเสียงหัวเราะ ถ้าชอบคลิปประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ